Or maybe you actually just want to relax and enjoy sunset too. Feel free to come back here later.
Okay.
Please.
Thank you.
What is it though?
And this is actually basically just nothing. It's just like a decor mostly, and it's actually very nice to take photo.
Right. Right.
Especially when it comes back to the evening time with the reflections, the cloud reflection with the coconut tree reflection is really nice.
Right. Right. And how's your spa here? Is it good?
Spa has been very good for sure.
Very good.
Thank you.
See you. Take care.
Bye.
Bye bye.
จะพาไปดูสปานะคะของที่นี่ เขาบอกว่ามันเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบเป็นห้องส่วนตัว สวัสดีค่ะ จองสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอน5โมงนะคะ ตอนบ่าย3ถึง4โมงนะคะ เราจะไปเล่นมวยไทยกันนะคะ ซึ่งพ้อยมีประสบการณ์มวยไทยมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วไม่เคยชอบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูรอบนี้ เดี๋ยวพาไปดูทะเลจากตรงนี้นะคะ That is for what? What is it for?
Oh, this is the ปักษ์ใต้ restaurant.
Ah, but like you have like sala for your each restaurant.
Yes, Sala for each cover each family.
Yeah. <laughs> Ah, nice.
There was a ocean pool before.
อันนี้เป็นหาดส่วนตัวนะคะของที่ The Ritz นะคะ สวยมากเลย นี่นะคะถึงห้องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 9203 ถึง 9206 นะคะ ห้องเรา 9204 นี่นะคะ
Leave your shoes outside. Don't want the dirty inside.
<laughs> It's okay.
Oh, nice.
Oh.
Oh,
Oh, it's
Do you like the view?
yes.
pool.
The view is awesome.
Oh. เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังอีกนะคะ นี่พาดูรอบๆคร่าวๆก่อน เราสั่งพิซซ่ามากินกันนะคะ เดี๋ยวให้แฟนพลอยเปิดให้ดูนะคะ ชีส อันนี้ 600 บาทนะคะ รวมส่วนลด 30% แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้พลอยสั่งกะเพรามานะคะ กินไปหมดแล้วนะคะ ส่วนลด 30% นะคะ กะเพราจานเดียวนะคะ 520 บาท <laughs> อันนี้คือหักส่วนลดไปแล้วด้วยนะ <laughs> How is it?
อร่อย
อร่อย <laughs> Good cheese.
Oh, it's good. It's good.
It's good. เดี๋ยวเราจะไปต่อยมวยกันนะคะ ตอนบ่าย3โมงถึง4โมงนะคะ เป็นกิจกรรมของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบักกี้ไปนะคะ เขาจะพาเราไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเป็นวงเวียนต่อยมวยนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
Okay.
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่สนามมวยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง นี่ โอ
There you go.
้ โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะเตะให้ดูนะคะ จากที่ร่ำเรียนมานะคะ ไม่มีเสียงเลย
Mm.
โอ้โห
His stamina is better than mine.
One two one two one two one อึ๊บอึ๊บอึ๊บ one two ศอกขวาศอกซ้าย good อึ๊บ one อึ๊บโอเคสุดยอด forward one two นี่นี่one two นี่นี่ one two ดูดูดูฮึบ สี่ถอยหลังอีมุก
โอเคอีกรอบหนึ่งให้แล้ว
บิดแบบนี้ ได้แล้ว
โอเค
กินบนถูกต้องนะแบบนี้แหละแบบนี้แหละ สวยสวยสวยเข้าแบบเนี้ย forward
Good morning ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นเช้าแล้วนะคะ เวลาประมาณ 9:30 นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปทานอาหารเช้ากันนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก ท้องฟ้าโปร่งใสมากๆ แจ่มใสมากๆเลยนะคะ คือวันนี้มีแดดด้วย เมื่อวานมีฝนตก แต่ว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะมีฝนตกอีกนะ คือมันแบบอยู่บนเกาะใช่ไหมคะ ก็จะมีทั้งแบบแดดด้วย ฝนตกด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยพาออกไปดูข้างนอก นี่นะคะ ก็โต๊ะทำงานของพ้อยนะคะ ตอนนี้พ้อยกำลังอัปโหลดคลิปแคปปาโดเกียอยู่นะคะทุกคน นานมากเลยนะคะ ไฟล์ใหญ่มากเลย เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน เดี๋ยวพาไปทานอาหารกันค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะคะ บรรยากาศ ตกแต่งเป็นไม้นะคะ ทั้งหมดเลย Morning.
How's the sleep?
Very good.
Good.
The massage is good yesterday?
<laughs>
Yeah.
I think here is better. สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสั่งอาหารก่อน ตอนนี้มันเป็นแบบอาราคาร์ทแล้วก็สั่งๆนะคะ แบบไม่ได้มีบุฟเฟ่ต์
Okay,
นี่นะคะ เป็นเมนูอาหารเช้านะคะ แล้วก็ผัดกะเพราหมูสับค่ะ เผ็ดน้อย โจ๊กนะคะ แล้วก็กะเพราหมูสับนะคือพลอยเป็นแบบ สาย Asian มากนะคะ แล้วก็เอาน้ำสับปะรดค่ะ ไปยุโรปก็คือต้องหาแต่ร้าน Asian <laughs> ไปไหนก็คือ Asian ตลอด แม้จะมีแบบ American breakfast นะคะพลอยก็ยังจะกินอาหารไทยนะคะ ชอบมากอาหารไทยอาหาร
So can I get the scrambled eggs?
เกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ อาหารเวียดนามอาหาร อินเดียนะคะคือพลอยชอบอาหาร
The sorry, omelette. I don't scramble.
เอเชียมากๆ
Would you like to have some bacon or some sausage, chicken sausage?
Yeah, chicken sausage, roasted potatoes.
The waffle with banana
Yeah,
and Nutella?
Nutella.
Yes.
Noodle
Oh, it's for me. <laughs>
Hers too.
Oh, it's for me too. Thank you. กะเพรานะคะ มีโจ๊กนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ It's all for me. ไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็จะพามารีวิวห้องนี้กันนะคะ คือห้อง Ultimate Pool Villa ของ The Ritz-Carlton สมุยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าในห้องมีอะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างหน้านะคะ เราก็จะมีที่วางรองเท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีร่มเป็นของ The Ritz-Carlton ให้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวพลอยจะพาไปดูในส่วนของโซนนั่งเล่นก่อนนะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็คือจะมีโซฟาตรงนี้นะคะ เป็นโซนนั่งเล่นตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีโต๊ะกระจกให้2ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนิตยสารอะไรแบบเนี้ยให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นทีวีนะคะ จอใหญ่มากเลยนะคะ และทุกคนคะดูวิว ให้ดูวิวคร่าวๆออกไปนะคะ ก็จะเป็นวิวของสระว่ายน้ำแต่เดี๋ยวพลอยจะพาออกไปข้างนอกนะคะ วิว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เป็นส่วนที่ออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพา ทุกคนออกมาดูนะคะ ว่าเขามีอะไรให้บ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำเป็นแบบว่า edgeless pool นะคะ ก็คือไม่มีขอบนะคะ เห็นวิวทะเลเลยค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะข้างใต้สระว่ายน้ำก็จะสามารถว่ายเข้าไปด้านในได้ด้วยนะคะ ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีโซนนั่งเล่นนะคะ เป็น outdoor สี่ที่นั่งนะคะ ก็สามารถนั่งชมวิวนั่งคุยอะไรกันได้เลยนะคะ เป็นแบบ cushion นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเก้าอี้สำหรับกินลมชมวิวนะคะสำหรับนอนได้เลยนะคะ แล้วก็มีร่มนี้ให้ด้วยนะคะ มี rain shower นะคะสำหรับก่อนว่ายน้ำหลังว่ายน้ำก็สามารถล้างตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็ทำให้โซนตรงนี้เป็นโซน outdoor ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาข้างในกันค่ะ โซนด้านในนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพามาดูส่วนของห้องนอนนะคะทุกคน แม่บ้านเพิ่งมาจัดห้องนอนให้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนนะคะ ก็เป็น king size นะคะ แล้วก็เขาเอาหมอนมาให้เพิ่มด้วยเพราะว่าเขา request หมอนไปนะคะเขาเอามาให้เพิ่มเป็น 3 ใบปกติเขาจะให้ฝั่งละ 2 ใบนะคะ แล้วก็มี memory foam ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะเป็น stool นะคะ แล้วก็สามารถนั่งดูทีวี ตรงนี้ได้ทีวีจอใหญ่อันนี้นะคะ ก็สามารถหมุนได้นะคะ ไม่ว่าจะนั่งตรงไหน ทุกคนเดี๋ยวพลอยจะให้ดูอะไรนะคะพลอยเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเพิ่งแบบว่าเจอโดยบังเอิญนะคะ ทุกคน ตรงนี้มันสามารถเปิดได้นะคะเดี๋ยวชื่อเพื่อให้แบบรับแสงนะคะนี่ ก็สามารถเปิดรับแสงตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำนี่เป็นอ่างอาบน้ำรูปทรงแบบเป็นไข่ดีๆนะคะ ก็สามารถนอนอาบได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสตูนั่งด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกตรงนี้นะคะ นี่เป็นสองด้านนะคะ แบบนี้ แล้วก็นี่นะคะเป็นถังสำหรับใส่ผ้าซักแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมี shower gel ให้นะคะ มีผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้นะคะเป็นเกลือสปานะคะ เป็น salt นะคะ scrub นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นโซนของอ่างล้างหน้านะคะ ก็จะมี 2 อ่างนะคะ for his for her นะคะ มี hand wash ให้นะคะ มี body lotion เป็นขวดปั๊มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูว่าของที่เขาให้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ก็จะมี toothbrush นะคะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่าเขาให้แบบไหนนะ มีให้แบบคอลเกตนะคะ เป็นหลอดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันเป็นแบบใสๆแบบนี้ แล้วเขาก็ให้ shower cap นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็น loofah sponge นะคะ ก็คือตัวไว้ขัดตัวนะคะอันนี้ นี่เขามี mouth wash ให้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือ mouth wash นะคะ shaver นะคะสำหรับ shave เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะเซตที่โกนหนวดนะคะ ก็จะมี shaving cream ให้นะคะ แล้วก็มีตัวโกนหนวดเป็นพลาสติกนะคะ มีหวี ใส่กล่องแบบนี้ให้นะคะ นี่เป็นหวีแบบพลาสติกธรรมดานะคะ เมื่อกี้แม่บ้านเขาก็มาจัดโซนของเราให้นะคะ ก็คือวางของมาเขาก็จัดให้เรียบร้อยนี่แปรงสีฟันยาสีฟันเขาก็จัดให้แล้วเขาก็มีกระจกแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กระจกมี2บานนะคะ ทุกคนคะมาทางนี้เลยค่ะ ทางนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ห้องส้วมนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องอาบน้ำก่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น shower box นะคะ มีตัวทั้ง rain shower นะคะ แล้วก็มีตัวฝักบัวแบบนี้นะคะโอเค แล้วก็ข้างในนะคะเขาก็จะมีตัว shower gel แชมพูแล้วก็ conditioner นะคะ เป็น herb หมดเลยนะคะ Carol herb นะคะ นี่นะคะเขาจะพามาในส่วนของห้องส้วมนะคะเขาก็แยกกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกที่ข้างนอกเป็นต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดู closet กันค่ะ ตู้เสื้อผ้าที่เขาให้นะคะ ก็เป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก นี่ไม้แขวนเขาให้เยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งไม้แขวนแบบนุ่มๆด้วยที่ไว้สำหรับแบบใส่สูทใส่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็มี beach bag ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่มันติดชายหาดเลยควรจะแบบไปชายหาดได้นะคะ ก็ใส่กระเป๋า beach bag อันนี้ไปนะคะ มีทั้งเตารีดนะคะ มีแผ่นรองเตารีดให้ด้วย มีไฟฉาย มีมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนของชั้นต่างๆนะคะ ก็เป็นชั้นแบบโล่งๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เผื่อให้เราแบบมาพักอยู่ก็คือมาจัดของใส่นี้ได้ แล้วก็มีตู้เซฟตรงนี้นะคะ ทุกคนคะเขามี laundry bag แบบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอะกระดาษที่เป็นแบบกระดาษผ้าอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศของในห้อง Ultimate Pool Villa นะคะ เดี๋ยวพลอยแปะราคาไว้นะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะต่อคืน แล้วก็ลืมบอกไปทั้งสองห้องเลยนะคะ ก็จะมีพัดลมนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพัดลมเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนพลอยขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปชายหาดกันนะคะ ซึ่งใกล้มากๆ มันเป็นชายหาดส่วนตัวนะคะของที่ The Ritz นะคะ Maybe go that way. That will be nicer over there. ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่เป็นสระว่ายน้ำที่ ติดกับทะเลเลย แล้วก็เป็นชายหาดส่วนตัวนะคะ ได้ใช้กระเป๋าเขาแล้ว beach bag นะคะ เดี๋ยวเขาจะเล่นฟุตบอลกันนะคะ เมื่อกี้แฟนพลอยไปชวนเขาเล่นฟุตบอลกันเป็นทีมนะคะ เย้